ได้ ได้เลยนะ บางคนยังไม่ได้นั่งสมาธิเลยนะบางคนแค่ฟังธรรมเนี่ยก็บรรลุธรรมแล้ว บางคนบรรลุธรรมหรือพ้นทุกข์ได้ด้วยการท่องบนคำสอนพระพุทธเจ้าก็มี บางคนบรรลุธรรมได้ด้วยการนั่งพูดคำสอนพระพุทธเจ้าก็มีบางคนบรรลุธรรมได้ด้วยการขบคิด ขบคิดธรรมะ ที่ตัวเองได้ยินได้ฟังมาที่ตัวเอง ได้ศึกษามาเอามาขบมาคิด ในขณะนั้นเกิดความเข้าใจลงใจแล้วก็สามารถบรรลุธรรมได้ เห็นไหม เนี่ยเขาเรียกว่าโยนิโสมนสิการ บางคน อ่า ก็ฟังธรรมบางคนก็มาเจริญสมาธิ มันมีตั้งหลากหลายวิธี ในการที่จะบรรลุธรรมนะโยมไม่ใช่แต่ต้องไปนั่งสมาธิโดยฝ่ายเดียวเดินจงกรมก็ได้ นะบางบางประวัติครูบาอาจารย์บางรูปนะเดินรอบวัดเฉยๆก็บรรลุธรรมนะเดินตรวจงานเฉยๆเนี่ย นะสามารถเกิดปัญญาได้เลยนะปัญญาที่แท้จริงเกิดจากการที่เรามีสติทุกเมื่อ นี่หลวงปู่ชาท่านว่าอย่างนั้น ปัญญาที่แท้จริงปัญญาจะเกิดที่แท้จริงก็คือ ก็ต่อเมื่อที่เรา มีสติอยู่ทุกๆเมื่อในเวลาที่ ตากระทบรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสกายได้สัมผัส เห็นไหม เนี่ย ถ้าเราเห็นอย่างเงี้ยเห็นอย่างเงี้ยเห็นตาหูจมูกลิ้นกายใจ เห็นรูปเห็นเสียงเห็นกลิ่นเห็นรสเห็นความรู้สึกที่รู้เกิดจากผัสสะ สุขบ้างทุกข์บ้าง เฉยๆบ้างเห็นสิ่งเหล่านี้หมุนเวียนเปลี่ยนแปลงเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาปล่อยวางได้ไม่ยึดมั่นถือมั่นได้โยมก็พ้นทุกข์แล้ว นะยังไม่ได้ไปนั่งสมาธิเลย มีสติเห็นมันอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเคลื่อนไหวไปมาก็รู้สังเกตการอยู่ตลอดเวลา ใช้หลักสังเกตเห็นความเป็นจริงนั่นแหละปัญญามันจะเกิด พอปัญญามันเกิดญาณมันเกิดมันก็เห็นว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน แล้วก็เข้าใจในเหตุว่าโอ้ สิ่งเหล่านี้มันเกิดมันดับมันเป็นกองทุกข์ แล้ว ทำไมเราถึงทุกข์ตั้งแต่ก่อนก็เพราะว่าเราไปเพลินกับมัน ไปเพลินในรูปไปเพลินในเสียงไปเพลินในกลิ่นไปเพลินในรส ไปเพลินในตาหูจมูกลิ้นกายและก็ใจ ผู้ใดเพลินในอายตนะผู้นั้นขึ้นชื่อว่าเพลินในทุกข์ เห็นไหมเพลินในทุกข์นั่นถ้าเพลินในอายตนะ ผู้ใดไม่เพลินในอายตนะขึ้นชื่อว่าไม่ ไม่เพลินในทุกข์ก็คือความดับแห่งทุกข์นั่นเอง เห็นไหม ผู้ใดออกไปหาคือผู้ไม่หลุดพ้นผู้